หนุ่มสัญญาลูกน้อง ถ้าถูกรางวัลที่1จะให้คนละแสน สุดดวงเฮงถูกหวยรวดเดียว 88 ใบ หนุ่มสัญญากับลูกน้อง ถ้าถูกรางวัลที่1จะให้คนละแสน สุดท้ายแม้ไม่ได้รางวัลใหญ่ ถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวรวดเดียว 88 ใบ ก่อนให้พนักงานคนละ 1,000 บาท วันที่ 16 เมษายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายหลังกองสลากประกาศผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 เมษายน รางวัลที่ 1 ได้แก่หมายเลข 395919 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวได้แก่หมายเลข 58 ล่าสุด สมาชิก Facebook รายหนึ่ง ได้โพสต์ภาพกำลังแจกเงินให้กับพนักงานที่ร้านค้าได้โพสต์ภาพกำลังแจกเงินให้กับพนักงานที่ร้านคนละ 1,000 บาท พร้อมระบุข้อความว่าบอกกับพนักงานในร้านว่าถ้าถูกรางวัลที่1 จะให้เงินคนละ 100,000 บาท แต่ไม่ถึงฝันเอาไปแค่นี้ก่อนนะ ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าของโพสต์ได้โพสต์ภาพลอตเตอรี่ที่ซื้อทางออนไลน์กับทางกองสลากพลัส โดยเลือกซื้อเลขท้าย 58 มาได้จำนวน 88 ใบ แม้จะไม่ถูกรางวัลที่1 แต่ก็ยังดวงเฮง เพราะเจ้าตัวถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว ได้รับเงินรางวัล 176,000 บาท ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด